ข้อสองเฮ้ยพี่ว่าแนวยอดฮิต ออกทุกรอบ ออกทุกรอบแนวตัวส่วนติดรูทเนี้ยแนวแบบแนวยอดฮิตปีล่าสุดก็ออกก็ขอโทษขอโทษไม่ใช่ปีหกเจ็ดรอบสองไอ้นี่คือปีละหกเจ็ดรอบสองออกแต่เหมือนรูทห้าตัวป่ะถ้าพี่จำไม่ผิดโอ้โห ขนลุกเลย ไม่ได้ปวดขี้นะมันออกได้ไงวะ ทีนี้วิธีการคือเดี๋ยวเรามาโฟกัสเรามาโฟกัสแต่ละตัวก่อนที่พี่ทำนะพี่มาโฟกัสแต่ละตัวก่อนเอาตัวแรก เอาตัวแรก พี่ค่อยๆไล่นะค่อยๆไล่นะ เอ่อเวลาน้องเจอตัวส่วนติดรูทอะจริงๆมันก็จะมีชื่อมันจะกำจัดตัวส่วนติดรูทโดยวิธี conjugate แต่น้องจะจำหรือไม่จำชื่อก็ได้แต่ต้องจำวิธีไปวิธีการคือแบบนี้วิธีการกำจัดตัวส่วนติดรูทใช่ไหมให้น้องคูณตัวส่วน ทั้งบนและล่างแต่เครื่องหมายตรงกลางตอนแรกแม่งเป็นลบน้องกลับเป็นบวกแสดงว่าเราจะต้องคูณด้วย root x บวกสาม แล้วก็กลับเครื่องหมายเป็นบวก root x บวกสองทั้งบนและล่างเข้าไป เป็นลักษณะ root x บวกสามแล้วก็ตามด้วย root x บวกสอง ทันไหม ทีนี้เสร็จแล้วด้านล่างเนี่ยมันจะเข้าสู่สูตรผลต่างกำลังสองที่เรามีการท่องว่าหน้าลบหลังครับพี่คูณหน้าบวกหลังครับพี่มันจะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเป็นลักษณะ ซึ่งหน้าเนี่ยน้องต้องเอารูทมาด้วยเพราะว่าพี่ก็เคยลืมแล้วก็เคยเห็นน้องหลายคนเคยลืมเหมือนพี่ว่าเอ้ยพี่ไม่ต้องเอารูทมามั้งอะไรเงี้ยเอาหน้าเอารูทมาด้วยอันนี้คือหน้า เนี่ยเรื่องทำไมมันเล็กจังวะเหลืองๆนี่คือหน้า เนี่ยเหลืองๆนี่คือหน้า เขียวๆนี่คือหลังว่าเขียวๆนี่คือหลังมันจะเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเราก็ไปเข้าสู่เอาพี่เอาเฉพาะเล่นเฉพาะตัวส่วนก่อนแล้วกันนะ สูตรที่ได้มันก็จะเป็นหน้ากำลังสองหน้าก็คือ root x บวกสาม แล้วก็ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ไปลบกับหลัง หลังก็คือ root x บวกสอง ทั้งหมดกำลังสองเป็นมุมมอง แล้ว root กับกำลังสองอะมันมันหักกันหมดเลยอะใช่ไหม root กับกำลังสอง root กับกำลังสองหักกันหมดเลยเราจะเหลือตัวหน้าที่เป็น x บวกสองแต่มีสิ่งที่ต้องระวัง ตรงกลางเป็นลบก็จริงพี่ด้านหลังก็เหลือ x บวกสองก็จริงพี่แต่ถ้าด้านหลังมีหลายพจน์ต้องมีวงเล็บไอ้นี่มีหลายพจน์ต้องเติมวงเล็บเพราะว่าไม่งั้นผิด พี่ก็เคยผิดมาก่อนถ้ามีหลายพจน์อะครอบวงเล็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวลบมันต้องแจกทั้งคู่ลบต้องแจกทั้งคู่อ่าเราก็จะได้ x บวกสามเหมือนเดิมทีนี้พอเราแจกลบเข้าไปใช่ไหมมันก็จะเป็นลบ x ลบสองซึ่ง x กับ x กันได้ กันได้ เราก็จะเหลือสามลบสองเหลือเลขหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวส่วนเป็นเลขหนึ่งเฮ้ยถ้าตัวส่วนเป็นเลขหนึ่งไม่ต้องคิดใครก็แล้วแต่หารด้วยหนึ่งมึงตอบด้านบนได้เลยและด้านบนมันคือหนึ่งคูณกับไอ้ก้อนนี้ หนึ่งคูณกับไอ้รูทสองคนนี้บวกกันเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้มันก็จะเป็นรูทสองคนนี้บวกกันเพราะฉะนั้นด้านบนก็จะเป็นรูท x บวกสามแล้วก็ตามด้วยรูท x บวกสอง นี่คือก้อนแรกเดี๋ยวระบายเหลืองๆไว้ก่อนใครใครทันพิมพ์เลขสองให้พี่หน่อย เอาแค่นี้ พี่ว่าปีนี้จะยากกว่าหกแปดรอบหนึ่ง โอ้เดาเดาทางยากอ่ะเออตอบไม่ได้เลยแต่แต่แต่พี่พี่คิดว่าไม่น่ายากเกินกว่าหกเจ็ดรอบสอง อ่าอ่าถ้าใครแบบเฮ้ยพี่ผมแบบอยากรู้ว่า NETSAT แนวใหม่มันออกลักษณะไหนอะไรเงี้ยเออพี่แนะนำลองลองทำหกเจ็ดรอบสองอ่ะตรงนั้นนะโหดจริงแต่ว่าถ้าเราทำได้แบบเข้าใจทุกข้อมันมันก็เหมือนจะเป็นสิ่งที่การันตีว่าเฮ้ยแนวใหม่กูได้แน่ๆเออเพราะแบบกูเจอของยากมาแล้วอะและและอันเนี้ยเหมือนง่ายกว่า ไปกันต่อก้อนที่สอง ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันทำเหมือนกัน เหมือนกันเป๊ะ ใช่ไหมกำจัดตัวส่วนติดรูทก็คือคูณด้วยตัวส่วนนี่แหละทั้งบนและล่างแต่เครื่องหมายตรงกลางเป็นบวกมันก็จะกลายเป็น รูท x บวกสองบวกกับ รูท x บวกหนึ่ง แล้วก็หารด้วย รูท x บวกสองแล้วก็ตามด้วย รูท x บวกหนึ่งอันนี้อาจจะ ไปไวกว่าเดิมจิ๊ดนึงนะจิ๊ดนึงนะเพราะว่ามันเหมือนเดิมมันเหมือนเดิมใช่ไหมด้านล่างก็ผลต่างกำลังสองเราก็เข้าเลยหน้ากำลังสองหน้าก็คือ รูท x บวกสองทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ไปลบหลังหลังก็คือ รูท x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ซึ่งเหมือนเดิมรูทกับกำลังสองรูทกับกำลังสองหักล้างกันตัวแรกเป็น x บวกสองตรงกลางเป็นลบแบบที่พี่บอกด้านหลังมันมีหลายพจน์ต้องมีวงเล็บใช่ไหมก็มีวงเล็บด้านหลังก็เหลือ x บวกหนึ่งเพราะรูทกับกำลังสองหักล้างกัน แล้วทีนี้เราก็แจกลบเข้าไป เหมือนเดิม มันก็จะกลายเป็น x บวกสอง แล้วก็ลบ x ลบหนึ่ง x กับ x เหมือนเดิมหมดเลยกันได้มันก็จะเหลือสองลบหนึ่งเหลือเลขหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวส่วนเป็นหนึ่งไม่ต้องคิดไม่มีผลเราจะเหลือแต่ตัวเศษตัวเศษหนึ่งคูณใครแม่งก็ต้องได้คนเดิมได้ด้านหลังใช่ไหมมันก็เป็นรูทสองอันครับเพราะฉะนั้นด้านหลังที่เราได้มันก็จะกลายเป็นรูท x บวกสองไปบวกกับรูท x เฮ้ยเป็นแบบนี้นั่นเองอ่าได้มาแล้วก้อนที่สอง โอเคน่าจะนะอันนี้ข้อสอบอะไรครับเป็นข้อสอบ NETSAT สำหรับภาคอีสานครับผมอ่าสำหรับภาคอีสาน หลังจากนั้นก้อนที่สามคือก้อนนี้คือก้อนนี้ คือก้อนนี้ถ้าไม่ทันตรงไหนจิ้มมาได้เลยนะเออจิ้มมาได้นะเผื่อแบบพี่พี่ไวไปช้าไปแต่ถ้าช้าไปไม่เป็นไรเราทำล่วงได้เลยเพราะว่าพี่จะเนิบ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 ค่อยๆก้อนนี้ย่อแป๊บหนึ่งนะก้อนที่สามเฮ้ยพี่ว่ามันมันเหมือนเดิมอะเออมันเหมือนเดิมแต่ถ้าแบบ ใครพอจับหลักการได้ก็อาจจะตอบได้เลยแต่ว่าพี่พี่คิดว่านะไม่ใช่พี่คิดว่าพี่ว่าตอนสอบอะพี่ทำทุกตัว พี่คงไม่มีสติอะนึกอะไรได้พี่ใครถ้าถ้าใครเคยสอบจะรู้ว่าแบบเฮ้ยนึกอะไรได้กูใส่กูใส่กูใส่ซัดซัดซัดหมดเลยใช่ไหมเออพี่ทำทุกตัว เหมือนเดิมตัวส่วนติดรูทคูณด้วยตัวส่วนนี่แหละทั้งบนและล่างเครื่องหมายตรงกลางมันบวกน้องก็คูณด้วย รูท x บวกหนึ่งแล้วก็บวกรูท x อันล่างก็ root x บวกหนึ่งแล้วก็บวก root x ข้อนี้ใกล้จบแล้ว ทีนี้ด้านล่างเนี่ยมันก็ผลต่างกำลังสองก็เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังใช่ไหมเราก็จะได้หน้ากำลังสองหน้าก็คือเอา root มาด้วยมันก็จะกลายเป็น root x บวกหนึ่ง root x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ไปลบหลังหลังคือ root x กำลังสอง root กับกำลังสอง root กับกำลังสองหักล้างกันหมดตัวแรกได้ x บวกหนึ่งตัวหลังเหลือ x เฉยๆ x กับ x เหลือเลขหนึ่ง มันก็ pattern เดิมใช่ไหมหลักการเดิมเหลือหนึ่ง หนึ่งเป็นตัวส่วนไม่มีผลเราก็คิดเฉพาะตัวเศษตัวเศษหนึ่งคูณใครก็ต้องได้ตัวเดิมมันก็ได้ไอ้ root บวกกันเพราะฉะนั้นก้อนที่สองขอโทษก้อนที่สามอันนี้ก้อนที่สองนะที่ได้มันก็จะกลายเป็น root x บวก แล้วก็ไปบวก root x นั่นเอง แล้วเราก็เอาแต่ละก้อนมาเชื่อมตามเขาอะเดี๋ยวต้องต้องระวังดีๆนะว่าอันไหนเขาเชื่อมลบอันไหนเขาเชื่อมบวกเดี๋ยวผิดแบบพี่ ระวังดีๆนะ ไม่พอเว้ยเพราะว่าเขียนตัวใหญ่หรือเปล่า ให้ดูเท่านี้ก่อนให้ดูเท่านี้ เพราะฉะนั้นก้อนแรกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรางี้ดีกว่า เราเราก๊อปมาดีกว่าเราก๊อปมาดีกว่า เดี๋ยวเรามีการผิดพลาดบางสิ่งบางอย่าง อันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะถ้าถ้าพี่เขียนตรงไหนผิดบอกนะใครได้ x อะไรเท่าไหร่จิ้มมาได้นะเดี๋ยวช่วยกันอันนี้คือก้อนแรก ทีนี้ก้อนแรกอะที่ได้เนี่ยมันจะกลายเป็น root x บวกสาม แล้วก็บวกกับ root x บวกสอง แล้วก็ก้อนที่สองที่ได้ มันก็จะกลายเป็น root x บวกสอง แล้วก็บวกกับ root x บวกหนึ่ง แต่ ระวังตรงที่ มันติดลบอะ แล้วด้านหลังมีหลายพจน์อะมันต้องมีวงเล็บให้เขา และสุดท้ายก้อนนี้มันก็จะได้ root x บวกหนึ่ง แบบนึงนะ root x บวกหนึ่งแล้วก็ตามด้วยบวก root x เสร็จแล้วมันยังมีลบ root x จิ้มมาอีกหนึ่งตัว และก็ตามด้วย x บวกหนึ่งอีกที เป็นลักษณะ ซึ่งลบเนี่ยมันจะต้องแจกทั้งคู่ อันหน้าพี่ลอกเหมือนเดิมนะใครได้เท่าไหร่จิ้มมาได้นะอันนี้ลอกเหมือนเดิมน้องก็แจกลบไปทั้งคู่ลบ root x บวกสองลบ root x บวกหนึ่งแต่พี่อ่านคอมเมนต์นะแล้วก็บวก root x บวกหนึ่งบวก root x ลบ root x แล้วก็ที่เหลือพี่ใส่เหมือนเดิมหมด x บวก มันก็ตัดกันได้หลายตัวดิใช่ไหม ไอ้ x บวกสองก็ตัดกันได้ x บวกหนึ่งก็ตัดกันได้ x ก็ตัดกันได้เกือบหมดเหลือแค่ด้านหน้าตัวเดียวที่เป็น root x บวกสาม แล้วก็เท่ากับ x บวก เท่านี้ ไปยังไงต่ออ่ะใครใครรู้ช่วยพี่คนหนึ่งไปยังไงต่อ อันนี้บทอะไรครับ อืม ถ้าในหนังสือแบบเรียนสสวท มันจะอยู่ในเรื่อง Expo Log เพราะว่าในเรื่อง Expo Log มันจะมีการแก้กลแก้รูทอะไรพวกเนี้ย เออ จะอยู่ในเรื่อง Expo Log ปีปีหกเจ็ดรอบสองก็ออกนะ เออไอเรื่องรูทเรื่องอะไรเนี่ย อ่าโอเค ถ้าใครจำได้เนี่ย เวลาแก้รูทอ่ะ มันต้องยกกำลังสอง เพราะว่ารูทกับกำลังสองอ่ะ มันจะหักกัน มันจะตัดกันได้ เราต้องไปยกกำลังสอง ขอบคุณมากก่อนมาด่วนเราต้องไปยกกำลังสอง ทีนี้ด้านซ้ายนะมันจะเป็นรูท x บวกสามและเราก็ซ้อนด้วยกำลังสอง เวลากำลังสองอ่ะน้องต้องกำลังสองทั้งสองฝั่ง เสร็จแล้วตรงนี้จะเป็น x บวกหนึ่งแล้วน้องก็กำลังสองทันไหม ในส่วนของด้านซ้ายเนี่ยรูทกับกำลังสองอ่ะหักล้างกัน มันจะเหลือ x บวกสี่แล้วพี่ว่าข้อนี้เขาออก ใช่ข้อนี้ออกดีแล้วก้อนเนี้ยเอ่อคือถ้าตรงกลางมันเป็นบวกหรือไม่ก็เป็นลบอะมันจะแจกกำลังตรงๆไม่ได้ตรงนี้ระวังผิดเพราะว่าพี่ก็ผิดบ่อยแล้วเคยเจอน้องผิดบ่อยเหมือนกัน มันจะต้องใช้กำลังสองสมบูรณ์ที่ว่ามันเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองอย่างเงี้ยเราก็ต้องได้หน้ากำลังสองตามด้วยสองหน้าหลังแล้วก็ตามด้วยหลังกำลังสองหน้าคือ x หลังคือหนึ่งทันไหมมันก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวกกับสองคูณ x คูณหนึ่ง สองหน้าหลังได้สอง x ตามด้วยหลังกำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสองน้องได้แล้วก็เหมือนย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันเนาะเอา x ไปลบสอง x เอ่อมันจะได้บวก x แล้วก็ย้ายสามไปลบใช่ไหมหนึ่งลบสามจะเหลือลบสองนั่นเองฝั่งนี้เป็นศูนย์และน้องก็แยกสองสองวงเล็บว่าได้ค่ะคูณกันได้หนึ่งนะคือมันมันเป็นกำลังสองอะยังไงก็ต้องแยก x กับ x ออกมาน้องก็ต้องไปนึกเลขว่าเฮ้ยใครวะที่คูณได้ลบสองแล้วบวกกันได้เลขหนึ่งที่อยู่สัมประสิทธิ์ใต้เฮ้ยมันมันก็ต้องเป็นบวกสองถูกไหมบวกสองกับลบหนึ่งแล้วน้องก็ไปจับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์นะเพราะฉะนั้น x ที่ได้อะมันจะเป็นสองอันก็คือลบสองแล้วก็บวกเห็นพี่ไหมแล้วทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามอ่ะมันไปถามผลอะไรนะโอ้โหข้อนี้เขียนตัวใหญ่จังผลบวกคำตอบได้ x เป็นใครเอามาบวกกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาสองคนนี้มาบวกกันมันก็จะกลายเป็นลบสองไปบวกกับหนึ่งมันจะตอบลบหนึ่งนั่นเองคำถามนะคำถามนะที่ผิดตรงไหนแต่แต่ถ้าใครตอบเหมือนพี่ไม่เป็นไรไม่ต้องลบเดี๋ยวเดี๋ยวเรากาทิ้งแล้วก็เดี๋ยวไปจดเพิ่มอ่าเก่งมากเก่งมากกำลังสองสองเก่งมากเก่งมาก อันนี้ใครจดตามพี่มาแล้วไม่เป็นไรนะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามแล้วกันว่าผิดตรงไหน เพราะว่าคือคือเราก็จะผิด ถ้าผิดนะ เราก็จะผิดแค่ตอนซ้อมอะไอตอนวันจริงเราจะไม่ลืมแหละ เราจะจำเฮ้ย อันนี้เหมือนพี่ดาฟเคยถามไหมเออเคยถามหลายรอบเนาะว่าผิดตรงไหนอะไรเงี้ยเราจะจำมันได้ มีย้อนหลังไหมครับ อาจจะมีตัดเป็นคลิปย่อยๆให้เอ่อแต่ว่าถ้าย้อนหลังทั้งไลฟ์ไม่มีครับ โอเค เก่งมาก คือเราจำไว้เลยนะ เวลาเรายกกำลังสองเพื่อถอดรูทเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรามีการยกกำลังสอง เวลายกกำลังสองเพื่อถอดรูทอะต้องตรวจคำตอบ ต้องตรวจคำตอบ ไหนเขียนก่อน ต้องตรวจคำตอบ ตรงไหนดีวะ อะ นี่แล้วกัน ต้องตรวจคำตอบ ต้องตรวจคำตอบ พี่ลืมบ่อย อ่า พี่ลืมบ่อยสารภาพเลยพี่ลืม ต้องตรวจคำตอบ เวลายกกำลังสองเพื่อถอดรูทข้อเมื่อกี้ไม่เห็นตรวจเลยพี่ เราไม่มียกกำลังสองเพื่อถอดรูทไง ถ้ามันมีการยกกำลังสองเพื่อถอดรูทอะ ต้องตรวจคำตอบ ทีนี้วิธีการตรวจคำตอบคือ เราจะเอาค่า x ที่ได้เนี่ย ตอนนี้เรามี x ทั้งหมดสองค่า เอาค่า x ที่ได้ จริงจริงๆมันแทนได้สองที่อ่ามันมันแทนได้สองที่เวลาตรวจคำตอบ เราจะแทนที่โจทย์ก็ได้ ที่ขอผ่าน เนี่ย ถ้าใช้ได้แทนแล้วสองฝั่งต้องเท่ากัน จะแทนที่โจทย์ก็ได้แต่ มันเยอะอะใช่ไหมไม่ว่าจะลบสองมันมันเยอะมันเยอะ แต่แต่ก็เช็คเข้าเออเออแต่ก็แทนได้ แต่ก็แทนได้เช็คได้แทนได้ แต่แต่ถ้าปกติเวลาที่พี่พาเด็กๆแทนนะ พี่จะแทนบรรทัดก่อนกำลังสอง อันนี้เรียกว่าบรรทัดก่อนกำลังสอง เพราะว่าเพราะว่าหลังจากนั้นน่ะมันยกกำลังสองเพื่อถอดรูทไงมันเรียกว่าบรรทัดก่อนกำลังสองเช็คอันไหนก็ได้ที่โจทย์ก็ได้หรือหลายคนไปเช็คที่โจทย์ในรูทติดลบก็ทิ้งเลยได้เหมือนกันเช็คอันไหนก็ได้แต่เวลาพี่พาเด็กๆทำหรือแม้กระทั่งตอนสอบเองพี่จะเช็คบรรทัดก่อนยกกำลังสอง เช็คแค่อันเดียวพอนะเช็คอันถ้าใช้ได้สองฝั่งต้องเท่ากันตัวแรกลบอะไรครับเนี่ยลบ ลบสอง เราก็แทน x เป็นลบสองทั้งสองฝั่งเลยถ้าใช้ได้มันต้องเท่ากันอ่ะลบสอง ทีนี้นึกตามนะ พอเราแทนตรงนี้เป็นลบสอง มันจะกลายเป็นลบสองบวกสามเหลือหนึ่งรูทหนึ่งน้องตอบหนึ่ง แต่กลับกันคืออีกฝั่งหนึ่งอะพอน้องแทน x เป็นลบสองอะลบสองบวกหนึ่งอะมันกลับได้ลบหนึ่งแสดงว่าไม่เท่าถ้าไม่เท่าคือใช้ไม่ได้ ถ้าไม่เท่าคือใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ กลับอีกอันหนึ่งคือเลขหนึ่งเดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวลบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวลบตรงนี้ก่อน อีกอันหนึ่งคือเลขหนึ่งเลขหนึ่ง พี่ลอกโจทย์มาถูกไหมเดี๋ยวดูก่อนนะดูนะโอเคเพราะว่าเมื่อกี้ไปลบไงอีกอันหนึ่งคือเลขหนึ่งอันนี้ไม่ได้แล้ว ถ้าน้องแทน x เป็นหนึ่งเข้าไปดูตามพี่นะตรงนี้หนึ่งใช่ไหมตรงนี้หนึ่งใช่ไหม หนึ่งกับสามน้องได้สี่รู้สี่น้องตอบสองแล้วก็ตรงกลางมันเท่ากันหนึ่งกับหนึ่งเป็นสองเห็นไหมถ้าใช้ได้คือสองฝั่งต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ x เป็นหนึ่งอันนี้กาทิ้งนะกาทิ้งนะได้ x เป็นหนึ่ง และหลายคนอาจจะถามว่าพี่ และถ้ามันตอบหนึ่งแล้วเขาไปถามผลบวกผลคูณผลลบผลหารอะไรก็แล้วแต่ มีเลขเดียว เรามีเลขเดียวอะเลขหนึ่งต้องตอบหนึ่งใช่เรามีแค่เลขเดียวอะไม่ว่ามันจะถามผลบวกผลลบผลคูณผลหารผลอะไรก็แล้วมีเลขเดียว เลขนั้นไปเลย ทันไหมตอบเลขนั้นไปเลย อ่าใครรู้เรื่องพิมพ์ตองสีกัน
สำหรับใครที่ไม่อยากไปลองผิดลองถูกเองและอยากจบ NETSAT ใน ยี่สิบ วัน พี่แนะนำเป็นคอร์สคณิต NETSAT อัปเดตใหม่ ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเราสมัครพร้อมเพื่อนตั้งแต่สองชวนเพื่อนสนิทอะตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีหนังสือ สอง เล่มที่ใช้เรียนในคอร์สอะมูลค่า สองร้อย บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ mac underscore draft มีตัว at sign โดยพี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน